สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ก็มีบ้างที่เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ แล้วก็รอเกี่ยวนะคะ อันนี้เราพามาให้ชมนะคะ นี่ก็เป็น ข้าวที่งวดก่อนพี่ไม้มาหว่านไว้นะคะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้ที่ที่จะเกี่ยวนะคะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะเพื่อนๆ มันก็มีบ้างที่ ข้าวไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า ตอนที่เรามาหว่านน้ำก็ขังเยอะนิดนึง ข้าวก็อาจจะ เน่าก่อนที่จะขึ้นมานะคะ นู่นค่ะ ตรงนู้นนะคะ ก็เป็นนาของเราทั้งหมดนะคะที่ยังไม่ได้เกี่ยว รอให้ข้าว แก่อีกนิดนึงก่อนนะคะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนา ที่บ้านโนนสะอาดนะคะ อันข้างๆนี้ก็เป็นสระ ของอานะคะ แล้วนู่นก็เป็นสระของเราค่ะ
คือก็นาเฮาคือหญ้าหลาย คือข้าวบ่หลาย
อันนี้ตรงที่มันเป็นไอ้ ตรงที่มันเป็นน้ำขัง น้ำบักหลายน้ำ
โอ้ตอนที่หว่านนั่นบ่
ค่าพี่ค่าแข้งพี่อ้อย
เอา
ที่บ้านที่ว่าบ้านนั่นล่ะ
พ่อหว่านแม่นบ่
ก็ที่ก็ตามใจคุณแม่ไงเขาก็บอกให้เปล่งน้ำออกให้น้ำมันแห้งก่อน
ก็นั่นล่ะนี่แหละผลของการ ตามใจคุณยาย มันก็เลยบัดน้าของเพิ่นงามงาม ที่ว่าหญ้าของเรามันหลาย
หญ้ามันหลายเนาะ
นี่บ่ได้เลย
อันนี้บ่ได้เลยเพราะน้ำขังเต็มตรงนี้
บอกคุณแม่น่ะก็ปล่อยให้เขาเฮ็ดสิบ่ มันสิได้ผลดี
นี่ก็เป็น
นี่
สระน้ำค่ะ
มันสิเอาอันนั้นมาตั้งแถวนี้
เบิ่งหม่องไว้ดีๆพี่อ้อย น้ำค่ะน้ำค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นนาของคุณแม่ศรีกันเมนะคะ นี่ค่ะ ยาวไปตรงนู้น ตรงนี้มันก็เหลืองบ้างแล้วเนาะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศ ท้องทุ่งนา กับรวงข้าวงามๆบ้าง มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ นี่ค่ะ นู่นค่ะ ที่เห็นไปตรงสุดนู่นต้นไม้นู่นนะคะ ก็เป็นนาของคุณแม่ศรีนะคะ อันนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ บางพื้นที่ก็เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ นี่ก็เป็นรวงข้าวค่ะ นี่ ชอบไหมคะ
ชอบ
นี่ค่ะ ท้องทุ่งนา แล้วก็บรรยากาศสระน้ำนะคะ นี่ค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ นี่ ผู้บ่าวจะขึ้นไปแล้วค่ะ นั่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาบรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศท้องทุ่งนา มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน